ไป
ไปไกลมันมันผิดไป ฮะ กูก็ย่างเล่นแถวนี้ กูที่ไป หา ที่กว้าง
ขายข้าวเสร็จ <coughs> ขายข้าวเสร็จได้เงินเสร็จนี่เอาเลยนะ
มันผิดไป เขาไปยังไง ผู้ใหญ่บ้านไปไปทางไหน
ทำกูร้อนไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขายข้าวเสร็จมีเงินปุ๊บ สะพายกระเป๋าเดินออกนอกบ้าน เครื่องมือรถยนต์มอเตอร์ไซค์อุปกรณ์ในรถมอเตอร์ไซค์กู ไม่ซื้อให้สักทีกูจะเอาออกไปทำมาหาแดก โดนกูแน่ๆมึง ตำรวจแม่งทีเนี้ยน่าจะรู้นะทำไมลูกถึงคลั่ง อาละวาด เดี๋ยวถ้ารอบนี้ไปนั่งเล่นไพ่กูเห็นแล้วกูบุกไปถ่ายมา เตะล่วงคาวงไพ่นะกูบอกไว้ก่อน สัตว์ ตำรวจรู้แล้วนะ น่าจะรู้แล้วนะทีเนี้ย ไอ้พวกที่โดนพ่อแม่บีบบังคับให้เข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชอะ และที่ออกมาเป็นข่าวข้างอาละวาดไม่ยอมกินยา พ่อแม่มันกวนตีนและทำให้ร้อนในนะจะบอกให้ บุกจับสุ่มสี่สุ่มห้ากูเห็น ฟ้องแม่งให้หมดสัตว์ ไปทำให้เขามีประวัติรับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช ทำจนเขากลายเป็น ผู้มีประวัติ เป็นผู้ป่วยจิตเวช ทำให้เขา พูด มีปากมีเสียงไม่ได้เลย ทำให้เขาไม่มีปากไม่มีเสียงไม่สามารถพูดอะไรได้เลย เอะอะมา โยน เป็นผู้ป่วยจิตเวชพูดจาไม่รู้เรื่อง เคยเนี่ยเคยเคยไปบอกเนี่ยคณะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเทียมใจวรรณรักษ์เนี่ย นะ แม่ของช่างเดี่ยวเนี่ยเดอะโหวตเนี่ยนะร้องเพลงประกวดชนะเดอะโหวตมาเนี่ย บอกให้ไปปราบให้ไปจับไม่จับมาจับกูเข้าโรงพยาบาลจิตเวช หลายต่อหลายครั้ง เดือดแล้วนะนี่กูเดือดแล้ว ทำงานมีรถอยู่ดีๆเขามาทำให้ เอาคนเอานี่ไป ทำให้รถกูโดนยึดทำให้กูเป็น หนี้เครดิตบูโร แล้วก็ให้กูกลับมานอนแงกอยู่ที่บ้าน เอากับข้าวกับปลาสกปรกโสโครกมาให้กูแดก พยายามทำให้กูมีอาการจิตประสาทให้กูอาละวาดแล้วก็จะเอาตำรวจมาจับกูเข้าโรงพยาบาลจิตเวช อันนี้ช่วยแล้วนะเว้ยเฮ้ย ไอ้พวกที่แม่งหยุดเสพยามานานๆสิบปียี่สิบปีเนี่ย และโดนบีบบังคับให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชนี่กูช่วยแล้วนะเว้ย นะ ไม่ไปสุงสิงกับใครไม่ออกไปคบใครไม่กินเหล้าไม่เสพยานี่นะ กูช่วยแล้วนะ กูก็ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ ยี่สิบหกปีปีหน้านี่กูเข้าปีที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยดูกูเห็นไปนั่งเล่นไพ่ไม่ยอมซื้อ มือรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันใหม่อุปกรณ์เครื่องมือใหม่มาให้กูทำงานนะ เจอเตะคาวงไพ่แน่มึง รอบกูพามือนี่ที่กูแค่สั่งสอนนี่ กูไม่ได้ตบอะไรแรงนักหรอก ถ้าตบแรงอะลงไปนอนดิ้นเดาๆแล้ว ห้าเจ็ดนะ แม่ง